นี้ได้กี่ตัว ซ่อนเด้อทุกคน หนึ่ง สอง โย่ โย่ ขึ้นมานะแม่ลูก เบิ่งเด้ แม่ไข่ กราบสบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้มาขุดจิหล่อเด้อทุกคน อยู่ป่า นี่มาทางห้วยดำห้วยแดงพี้พี่น้องมื้อนี้ เบิ่ง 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 ฮูนี่นั่น ฮูนี่นั่น ฮูใหญ่ๆ พี่น้อง แต่ว่ามีฮูอยู่สามฮูนะคะ โอ้ ลมมาแล้วเด้อ จักลมฝนหรือว่าลมหยัง มาพี่น้อง มาก่นจิหล่อนำเดี่ยวเด้อมื้อนี้เด้อทุกคน บ่าวน้ำไปกับนางละมอนละ ขี่รถมาไกลพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่ทางอัน ทางห้วยแดง ทางอันนางตุ้ยเพิ่นเคยพามาหาเห็ดพี้แหละพี่น้อง เพราะว่าทางนี้นั่นนางละมอนเพิ่นว่า โอ้ ถึงแล้ว แบบว่า คนจิหล่อก็อาจจะค่อนข้างหลายบ่จัก เพราะว่าบ่ได้มาไกลแต่สิได้เลยพี่น้อง ก็เลยมาลองเบิ่งเนาะ ฮูนี่ได้ตัวแม่สองโตพี่น้อง ว้าว ไป ลุ้นนำกันทุกคนว่าบ่าวเอื้อบ่าวน้ำสิหมานส่ำใดเนาะ มาพี่น้อง ตอนนี้เข้าสู่ในการขุดเป็นที่เรียบร้อย เมื่อกี้นี้มาแต่ติดต่อรถเกี่ยวข้าวให้เขาเจ้าพี่น้อง ก็เลย ทั้งขุดทั้งแชททั้งโทรก็เลยยาก ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือ เข้าสู่การถ่ายคลิปขุดจิโป่มแล้วพี่น้อง มีแต่ฮูซ่อนพี่น้อง ม่วนอยู่ในนี้นะ แบบว่า แต่ว่าฮูนี่บ่ซ่อนซ้ำ มา มาทุกคน ทีแรกว่าสิชวนเจ๊ตุ้ยมาทางพี้พี่น้อง นางบ่มา นางว่ามันไกล ก็เลยไม่ได้มาด้วยกันเนาะ เออ นี่มันฮูอิหยัง มันฮูปวกหรือมันฮูจิหล่อ จะฮูปวกเนาะ ช่วงนี้พี่น้องจิหล่อมันซ่อน เดี๋ยวจะให้ดู รูไหนที่มันซ้อนสอง มันจะอยู่ด้วยกันเลย ตัวผู้กับตัวเมีย โอ้ย ช่วงนี้อร่อยแล้วนะจ๊ะ จิโป่มอร่อยแล้ว เพราะว่ามันไข่พี่น้อง นี่ๆๆๆ คนเข้าเบิ่ง นี่เห็นบ่ นี่ตัวผู้ นี่ตัวผู้ ข้างล่างจะเป็นตัวเมีย ฮะ นี่ อันนี้คือตัวเมีย เห็นบ่พี่น้อง ฉะนั้นแหละมันก็ม่วนแล้ววะ ขุดเลย ได้ทั้งตัวผู้ได้ทั้งตัวเมียพร้อมกันเลย เสียงจิหล่อคันสนั่น เฒ่าข้อยอยู่ในพุ้นพี่น้อง โล ได้หลายบ่เฒ่า บ่ เพิ่นหาขุดบ่เห็น อ่ะ เดี๋ยวข้อยก็ขุดก่อน นี่พี่น้องตัวเมีย เอ้า คือเข้าไปลุบๆ จ๊ะเอ๋ ออกมาลูก แม่ไข่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่งเลยนะ เนี่ย เขาจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่แบบนี้เลย นี่ตัวผู้ แล้วก็ตัวเมีย นี่เห็นไหม ถ้าแบบนี้น่ะ โอ้โห มันเลยทุกคน เฒ่าข้อยแฮง เฒ่าข้อยแฮงหมานพี่น้อง ได้ซ้อนสามผู้เพิ่นว่า เดี๋ยวจะคุ้มเฮ้ยซ้อนสามนะ ป๊าดโธ่ หากพอได้ก้นอยู่ได้พี่น้อง นี่คุยจิหล่อนะ คุยหนึ่ง แล้วก็นี่คุยหนึ่ง ถ้าเบิ่งตอนมันอยู่ในคุ้มละกันพี่น้อง ตอนขุดสิบ่ได้ให้เบิ่งเนาะ นี่พี่น้อง นี่ตัวผู้ บ่ได้เลิกเลยตัวนี้ แล้วก็ตัวเมีย โอ้ นี่ คุยบักใหญ่เลย มีแน่นอนสามตัว แต่ว่าฮูนะเฮ็ดหลายหลายพี่น้อง เนี่ย เฮ็ดสามฮูสี่ฮู ได้แล้วคุยบักใหญ่นะ ไวว่า เห็นเฮ้ย เห็น มาเด้อ มาเด้อ ม่วนกะด้อ ฮูละสองละสามนี่ นี่จักโต
จักได้ตัวนี้ มีสามฮูพุ้น
โอ้
สามฮูหลอก จักฮูหลอกฮูแท้
โอ้ย น้ำนี่กะแท้อยู่บ่จัก เพราะว่าจิหล่อมันซ้อนกันเลยพี่น้อง น่ะ นั่น เห็นบ่ หมานเลยเด้อทุกคน สองเฒ่า ม่วนเด้พี่น้องแบบนี้นะ เนาะเฮ้ย
ได้แต่สอง สบายดีจ้าทุกคน ได้ฮูสาม สามฮูหนึ่ง นอกนั้นก็สอง ขุดเดี๋ยวนี้มีแต่ซ้อนสอง ซ้อนสอง
ข้อยได้แต่สอง ข้อยบ่เคยได้สามจักเทื่อ อันได้สามก็ฮ่วยเนาะพี่น้อง ม่วนละวะ ไปลุ้นเบิ่งนี่อีกพี่น้อง เบิ่งคุยนี่นำบ่าวน้ำก่อน มอน ได้ขุดอยู่บ่ เออ มากันสามคนพี่น้อง มื้อนี้มากับนางละมอนแหน่ บ่าวน้ำ บ่าวเอื้อ โอ้ย อย่าจกว่าเฮ้ย
ฮูลอกมันตัวแฮแน่นอน นั่นเด้ ซ้อนสอง
จ้ะ ไม่เห็น นี่มันปานนั้นบ่เมื่อยนะ ชวนเรามาเนาะ ฮู้ได้ผู้ฮูจิหล่อนะพี่น้อง มันอยู่นำกัน เบิ่ง หนึ่ง สอง มีสามไหม ได้แต่สอง
ไข่มันเต็ม
มีแต่ฮูซ้อนสอง ซ้ำสิม่วนพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นเบิ่งของข่อยบัดนี้
นกเข้าตวงตาแม่
<laughs>
ข้อยบ่ได้ซ้ำเจ้าเด้อ
เองได้ซ้อนสองนะกัน
มาพี่น้อง มื้อนี้มาสามคน
รถที่เหยียบโต
บ่เหยียบดอก นางมาน นางสอง นางสาม แล้วนางก็เลยได้หลาย
ซ้อนสอง ซ้อนสาม
ส่วนหลายมีแต่ซ้อนสอง
ซ้อนสามนี่ก็ได้อยู่ ซ้อนสองนี่ก็
ไป
ตัวใหญ่หั่นเด้
มันสิแดดปะ
ซ้อนสาม พอมีเมียน้อยเมียใหญ่คือตัวว่า
เอาอีกแล้ว มีเมียน้อยเมียใหญ่ <laughs> ม่วนพี่น้อง ขุดจิหล่อมื้อนี้นะ มีแบบว่า มันซ้อนหลายนะเฮ้ย
เออ มันก็ตัวใหญ่
ซ้อนสอง ซ้อนสาม
มื้อขุดมันนะ ตัวน้อยๆ ตัวเมียนะ
บ่เฮ้ย มันก็แคมคลองแน่ มันก็เลยเห็นตัวใหญ่ ลงไปนี่ก็คลองเฮ้ย เนาะ
ถ้าแม่นเฮาขึ้นพุ่นแห้งก็สิหลาย คันเฮาเคยไปขุดนะเฮ้ย
เออ ให้มันอันนี้ซะก่อน รถรางก็คือคิดฮอดแวบๆ อยู่ <laughs> บ่มีผู้อยู่เถียงเฮ้ย ไป ไปเบิ่งดอนตัวนี้พี่น้อง เพราะว่าดอนตัวนี้เป็นดอนป่ามัน เขาเจ้าบ่ปลูก ไปเบิ่งใหม่
คือว่าเชียงมันอยู่ โอ้ย มาเด้อ ควรเด้อ
อุกอ่างเลยพี่น้อง ตื่นกันเอง เฮ้ย ฮูตัวกายเมื่อกี้ได้สี่
ป๊าด
มันหากบ่ได้อยู่นำกัน มันเป็นฮูเป็นฮูเป็นฮูแยกกัน ตัวเมียสาม ตัวผู้หนึ่ง
ของกันได้สองให้ฮู้เฮ้ย เขาหาเห็ด เขาหาเห็ด
เอ้า แม่นบ่
เขาบอกกันเขาหาเห็ดเหรอ
ถามเขาเจ้าติ
เดี๋ยวสอง
เจ้าหาหยังล่ะสิ เออ ได้เห็ดบ่ นั่น สอนสามตัว นั่นโต
เป็นทอดสอง
เห็ดปวกออกบ่ เจ้ามาหาเปิ้อ ได้บ่ อ้าว คือว่าจังซั่น ข่อยฮ้องกับเขาไปบ้า เจ้าเปิดชื่อว่า
กันเฮาป่าล่ะ ทุกอย่างขายไม่ไล่ซ่าอยู่
ข่อยฮ้องกับเขาป่า
อ้าว เฮาก็พากันมาแต่ซักละ
มาแต่เที่ยงนี่ล่ะ
ได้หลาย
ได้หลายแล้ว
เฮาก็ขึ้นมาแต่ทางนี้แล้วก็สอดทางนี้
เอ้า
ไปเบิ่งก้อนอีกกุ้งก่อนบัดนี้ เออ ไปเบิ่งก่อน
มีสองตัวงูนี่
เป็นกันได้สองตัว
พระเจ้าขุดขายไปแล้ว มันก็เลยอึดทางนี้นะ เริ่มนับไปได้พี่น้อง หนึ่ง รูนี้ได้หนึ่งแล้ว โอ้ เพราะว่ามันเป็นคุยใหญ่ๆ ตัวนี้นะ ฮูมันซับซ้อนแฮง สอง มันหลายพี่น้องตัวนี้ สามจ้ะทุกคน ดูสิ แต่ว่าคุยเดียวอะ มันสิอยู่ร่วมกัน ก็สิเป็นฮูเป็นห้องเป็นห้องของไผของมันอยู่ดอก มันก็เลยม่วนพี่น้อง โอ้ ตัวนี้คือห้องใหญ่เด้อ อุ้ย สี่พี่น้อง สี่ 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 สิเป็นห้องไผห้องมันดอกว่า มันได้สี่แล้ว อ่ะ ได้ห้าเนาะ ได้สี่พี่น้องเบิด มาพี่น้อง โอ้ย ตื่นเบิดเลยอีหยัง สิมาลองลุ้นเบิ่งคุยนี่พี่น้อง คุยใหญ่คุยโลงอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเขาเจ้าขุดก่อน คันแม่นเขาเจ้าบ่ขุดก่อนเนี่ย โอ้ย ขุดจิหล่อนะ ซ้ำสิขุดพี่น้อง อันนี้แบบแค่ก้นลำเขาเจ้าอันนี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คุยนี่นะ สิได้จักโต เพราะว่าคุยนี่ใหญ่แฮง ใหญ่แบบว่า อื้อหือ แหละ 1 โลเนี่ย 2 โลแล้ว ไม่อยู่ ไม่อยู่ อุ้ย ถืกเสียมแล้วหนึ่ง ใส่ก็เห็นแบบๆ อุ๊ย โอ้ย เรียบร้อยแล้ว ทีนี้สองพี่น้อง สองแล้วได้สองโต แต้ว ได้แค่สองจ้าทุกคน ไม่มี คือว่าสิได้สามได้สี่คือตอนมา ได้แต่สองจ้า ก็ได้สับ ได้จักโตเท้า
โอ้โห
โหกุด มาป่านี่นะ เขาเจ้าขุดอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย ขุดแท้ขุดว่า มีตัวเดียว
มันไม่ซ่อน มันไม่ซ่อน
เริ่มอยากเมื่อยแล้วเด้ <laughs> แต่ว่าจิหล่อนั่นพอได้ขุดอยู่พี่น้อง มาป่านี่นะ แต่หากคันแม่นเฮามาไวเนาะเฮ้ย ขุดจิหล่อนะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าขุดนั่น ควายไปควายมาอยู่เทิงๆนะ แต่หากบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เอา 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 ยังได้ก็ได้ฮูละสองอยู่แล้ว
ได้แล้ว ได้ตัวหนึ่ง
ได้แล้ว นี่เด้ เอา สามมึงดู หากสามน่ะบ่ค่อยได้เด้เองนะ
เถอะ นี่นะ
ได้แต่สอง สาม สี่ สี่นั่น
สี่ก็ได้
เออ เคยได้อยู่
เจ้ามันจะมีบ่ฮอดตัว
โตทางเข้ามาได้สี่ หากเข้ามาทางนี้ได้แต่สอง บ่เคยได้อันหลายปานใด กับสามนะหั่นแหละ
คือท่วงหลายแท้ มันตั๋วบ่จ๊ะ นี่ เบิดเบิดแล้วก็ได้แต่สอง
แต้ว
มันตั๋ว มันตั๋ว
พี่น้อง ตัวเมีย หนึ่ง ใส่ มีฮูต่ออีก สามพี่น้อง แต่ว่าตัวหนึ่งนะขาดครึ่งละ โอ้ย เสียดายดิ ตัวเมียด้วย เจ๊ตุ้ยจะลืมผ้าสโลงไว้อยู่ห้องบ่ บ่ ทงยาม เฮ้ย อยู่บ่พี่น้อง มื้อนี้นี่ นี่ อยู่นำกันสองตัว สอง เฮ้ย สอง บ่ แบบอยู่นำกันเลยนะ เออ ได้ฮูละสอง ละสอง ละสอง มันกะม่วนแล้วพี่น้องเอ้ย ฮึบ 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 มันลุ้นของมันนะ
เอา มัน
ได้จักตัวเฮ้ย
หนึ่งตัว
หนึ่ง ข่อยน่ะมักแบบว่ามันอยู่นำกันนั่น แบบมันเป็นผงใหญ่ๆ แล้วมันอยู่นำกันเด้มอน อันนี้มันอยากแยกนี่ มันเป็นฮูแยกนี่ อันนี้มันเป็นห้องไผห้องมัน
สองตัว ได้แค่สองนั่นแหละ
เอาเลยฮูในหันได้เฉย ข้างเสียมนะ เบิดละ เอา หนึ่ง สอง พี่น้องเอ้ย ฮูละสอง มันละม่วนคือหยังนี่ เบิ่ง เบิ่งสินำเบิ่งฮูนี่ก่อน ได้ ลุ้นเบิ่งคุยใหญ่พี่น้อง
โอ้ย พวกเราฮูหลาย
โย่ เริ่มจากเมื่อยแล้วพี่น้อง
นะ
เห็นอยู่
ฮูหาย
โอ้ย ว้าว มีจักโต เดียว โอ้โห คุยบักโลงก็ได้ นี่จิหล่อนี่ เนี่ย อยู่นำกันนี่ เนี่ย ตัวผู้ เนี่ย แล้วก็ตัวเมีย นี่ ม่วนเบ้อ เนี่ย ก็ยังมีฮูไปอีกพี่ ได้ ออกมาจากป่าเมื่อยบ่
บ่ บ่เมื่อย
บ่เมื่อยบ่ หักหน้าเหลือเจ็ดรอดนั่น <laughs> เตรียมสิเมือแล้วพี่น้องเบิ่ง ป๊าด ทุกคน ของนางน่ะจนสิจุงา เห็นอยู่บ่ โอ้ คันเปิดนี่ย่านมันไป
ใบไม้ เอาใบไม้งัดใส่
อย่ามาคือ อย่ามาคือ เธอบ่ได้ใส่อีหยังมึงนี่พี่น้อง ป๊าด จนเคิ่งของ พี้ จนฮอดพี้ โอ้ย อย่ามาหยอกกัน อันนี้ของน้อยข่อยพี่น้อง ก็ได้เคิ่งของคือกันจ้า
เต็ม
โอ้ย เอาหยังมาเต็ม ห้องบ่อน้ำเด้ ห้องน้ำกะจุงาจ้า โอ้ย งามันเลิกเฮ้ย เคิ่งของพี่น้อง ผู้ละเคิ่งของ เคิ่งของ อ่ะ จะค่อยมานั่นนับคลิปต่อไปละกัน เบิดสู่คู่สู่คน คลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้เด้อพี่น้อง ม่วนแฮง
ม่วนทั้งม่วนทั้ง
ฮู 2 ฮู 3 ฮู 4 เคยได้ห้าบ่
สี่
ได้แต่สี่
4 3 2
ข้อยก็เคยได้แต่สาม แต่สี่ ห้าบ่ทันได้เคยได้เนาะ ไปทุกคน ไปแล้ว ติดตามคลิปหน้า ตอนนับ เธอนับแล้วเธอได้เท่าใดแชทมาบอกฉันได้เด้อ
โอเค โอเค